ครับผมสวัสดีครับก็เช่นเคยอีกแล้วครับผมสุดใจส่งทั่วไทยรายงานตัวเป็นประจำให้กับพี่น้องเกษตรกร ที่ทำเกษตร แต่วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาติดตาม สวนถั่วฝักยาว ถั่วฝักยาวที่ใช้โสมแดง ถั่วของใครแล้วใครเป็นเจ้าของถั่ว ตามผมมาครับ <laughs> โอ้ยน้ำเดี๋ยวโดดข้ามน้ำก่อน <laughs> เอานี้เจ้าของมาครับผมไม่ใช่ไหมครับเนี่ย เลือกเจ้าของ
ลูกทีมลูกทีม
อ๋อลูกทีมใช่ไหม <laughs> แล้วหาเจ้าของเอานี่ ครับผมพี่สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม
อันนี้พี่เจ้าของสวนถั่วไหมครับ
ครับครับครับ
อยากจะให้พี่แนะนำชื่อหน่อยครับ พี่ชื่ออะไรครับ
ผมผู้ช่วยสาครครับหมู่10ครับตำบลนาวังหินอำเภอพนัสจังหวัดชลบุรี
ครับผม ครับผมแล้วอันนี้สวนถั่วตรงนี้มันกี่ไร่ครับ
ครับ ตรงนี้ประมาณไร่ครึ่งอ่ะ
ไร่ครึ่ง
ครับ
แล้วอันนี้ คุณพี่ ไอ้ผู้ช่วยสาครได้รู้จักกับโสมแดงใครเป็นคนแนะนำครับ
ไอ้คุณอุไร
อ๋อคุณอุไรครับ ผมแล้วอันนี้
ครับ
ตรงนี้มันประมาณไร่เท่าไหร่ครับเนื้อที่
ไร่ครึ่งอ่ะไร่50ตารางวา
อ๋อไร่50ตารางวา แล้วอันนี้ผู้ช่วย ใช้โสมแดงมากี่ครั้งแล้วครับตรงเนี้ย
จะเริ่มขีดนะจะเริ่มปลูกมา
ตั้งแต่ต้นขนาดไหนครับ
ต้นเริ่มต้นเล็กเริ่มออกเป็นแบบเด็กอ่ะ
อ๋อแบบเป็นเด็กเลย
นะ อันนั้นเริ่มขีดออกมา
ก็คือเล็กๆใช้ตัวไหนครับ
ตัวไอ้สมตัวนี้
ตัวนี้ใช่ไหมอ๋อแล้วอันนี้ผู้ช่วย
นี่ ตัวแดงอะไรเนี่ย
ฉีดยังไงครับ อัตราการฉีด
ผสม มัน
เอารากจะดึงดูดซับสารอาหารได้ไกลครับ จะทำให้พืชเจริญเติบโตไวครับ ถ้าเป็นถั่ว จะดกมากครับ แล้วฝักจะยาวน้ำหนักดีครับ ถั่วนี่หวานกรอบครับ ชัดเจนนะครับดูครับนี่โอ้โหครับนี่ท่านเอสดีได้ท่านดากอนซันเฮฝักบูเยอะๆนะครับ นี่มันดกมากครับนี่ครับ
สุดยอดครับสุดยอด
โอ้โหครับผม พี่น้องต้องมาดูด้วยตัวเองครับว่ามันดกจริงๆ
นี่ 6 วันประมาณ7ประมาณ10 วันน่ะมันจะเริ่มหนักเยอะ
นี่ผู้ช่วย
แค่นี้แค่6 วัน
ครับผม
ดูหัวหน้าข้างหลัง
มันรู้สึกมันจะขึ้นเรื่อยของมันขึ้นมันไปเรื่อย
โอ้โหดูนี่ครับดู มันออก
รู้สึกว่าปลูกไว้ช่วงนี้แล้วโอ้โหดูแล้วมันก็
อาล่าหลามนะ
มันก็ตกใจหน่อย ราคามันก็ช่วยหน่อยนึง
ก็คืออัตราการฉีดนี่คือ3 ฝา
สามฝา
ก็คือ60 ซีซี ต่อน้ำ25 ลิตรโอ้โหครับผมชัดเจนนะครับ
มาอย่างเงี้ย
เป็นไงครับพี่น้องเกษตรกรอันนี้ครับโสมแดงช่วยท่านลดต้นทุนได้จริงครับครับผม
เดี๋ยวเริ่ม
อันนี้เก็บผู้ช่วยบอกให้เก็บได้เลยครับนี่ครับดูฟาร์มดกครับเงินแสนรออยู่แล้วครับ จาก ดูครับดูพี่น้องเกษตรกรดูเองครับนั่นดูเองครับ
นั่งของเขา
โอ้โหดูมันดกอะครับข้างหน้าเดินไวหน่อยครับ นั่นโอ้โหดูนะครับนี่ ลาลามแล้วใครไม่ใช้ไม่รู้ครับว่าโสมแดงสุดยอดจริงๆครับเพราะโสมแดงช่วยลดต้นทุนได้เป็นอย่างนี้ครับ ครับผมก็ชัดเจนนะครับผมอยากจะให้ ท่านผู้ช่วย ฝากความมั่นใจกับพี่น้องเกษตรกรหน่อยครับว่าที่ ผู้ช่วยผสมน้ำอ่ะใช้ฝาไหน
วิ่งมา
ใช้ฝา
สามใส่3 ช้อนเลยครับผม
อ๋อก็คือ3 ฝาเลย
ครับ
ต่อน้ำ
ต่อน้ำ25 ลิตรเครื่องคิด
อ๋อต่อน้ำ25 ลิตรแล้วอันนี้ผู้ช่วยฉีดตัวนี้เล็กๆฉีดนี้
ครับผม ครับ
แล้วพอโตมาช่วงเป็นฝักใช้ตัวไหนครับ
มันก็ผสมกันด้วยนี่มีสองตัวเนี่ยอะไรตัวนี้
ตัวนี้ไอตัวฟิกฝาขาว
ครับครับครับ
ใช่ไหมครับแล้วตัวนี้ใช้ยังไงครับ
นี่ก็เหมือนกันผสมเหมือนกัน
อ๋อเหมือนกันก็คือฉีดเหมือนกันแล้วอันนี้ฉีดมาทั้งหมด กี่ครั้งแล้วครับ
นี่ฉีดมานี่รู้สึกว่าจะ 5 6 7 ครั้ง้
โอ 7 ครั้งแล้ว
7 ครั้ง
แล้วถั่วตรงนี้มันระยะเวลานี้มันกี่เดือนแล้วครับตรงเนี้ย
เก็บได้ถ้ามันสมบูรณ์อย่างนี้ก็ประมาณเดือน
อ๋อเนี่ยนะ
สมประมาณเดือนหนึ่ง
ตอนนี้คือที่เก็บได้นี่คือประมาณกี่เดือน
เนี่ยเก็บได้เนี่ยประมาณเดือนหนึ่ง
อ๋อประมาณเดือนนึงนี่คือจะเก็บถั่วได้แล้ว
ประมาณ ปลูกมาเดือนหนึ่งเก็บกันประมาณเดือนหนึ่งกันถ้ามันสมบูรณ์กันประมาณเดือนหนึ่ง
แล้ว อ๋อ ครับผมแล้วอันนี้
ก็ต้องให้น้ำอะไรให้มันสมบูรณ์เรื่องน้ำเรื่องปุ๋ยเรื่องยานี่อาทิตย์หนึ่งเก็บแล้วเดี๋ยวก็ให้ปุ๋ยเก็บมาแล้วยังไม่ได้ใส่สารปุ๋ยเลี้ยงอีกโคนมาอีกทีหนึ่งเพราะมันต้องให้เลี้ยงลูกให้มันเสมอ
ครับ อ๋อครับผม ครับผม
เราไม่ใช่เราปลูกทิ้งปลูกกว้างไม่ต้องใส่อะไรมันก็ไม่ ได้
ครับครับ ออกก็สรุปแล้วอันนี้คือโสมแดงฉีดมา7 ครั้งแล้ว
เจ็ด
แล้วอันนี้ผู้ช่วยเก็บได้กี่วันแล้วครับตรงนี้
อาทิตย์นะครับอาทิตย์หนึ่งละ
อาทิตย์หนึ่งแล้ว
อาทิตย์หนึ่ง
ก็อาทิตย์หนึ่งแล้ววันแรกนี่เก็บได้กี่โลครับ
เริ่มแรกวันแรกได้ประมาณ30มันก็ขึ้นมาเรื่อยเรื่อย
ครับ
วันขึ้นมันมีดที่5นี่ได้130 กว่า
อ๋อก็คือเก็บ
มันขึ้นทวีคูณมันขึ้นเรื่อย
ขึ้นเรื่อยแล้วก็คือวันที่5นี่ได้130 กิโลแล้ว
ครับนี่วันนี้ก็วันที่6 ก็มัน
วันที่ 6 แล้วอ๋อจะเริ่มเก็บแล้ว
จะเริ่มเก็บ ใหม่
ยังไงช่วยลดต้นทุนยังไงครับ
มันก็ลดต้นทุนดีแหละตอนเราก็เคยใช้แบบว่าซื้อของปุ๋ยซื้อยาอะไรสมมติว่า10,000มันก็ลดมาครึ่งนึงเนี่ยครึ่งต่อครึ่ง
โอ้โห ครับผม
มันก็หนักเป็นเบามันเรามัน ลดต้นทุนมาเยอะ
ลดต้นทุนมาเยอะแล้วลดต้นทุนมาเยอะนี่แล้วผลผลิตนี่มันเพิ่มไหม
คือผลผลิตมันก็รู้สึกว่ามันก็โอเคอะ
<laughs> ครับ
รู้สึกว่ามันฝักมันเอา มันโตดีแล้วกระดกมาได้
ครับผม สุดยอดเลยครับครับผม
แล้วก็แค่นี้นะมันแปลกหรอก
ครับผมก็ชัดเจนนะครับอันนี้โสมแดง เป็นอาหารชูกำลังพืชชีวภาพจุลินทรีย์ 100% ตรงนี้จะช่วยฟื้นฟูดินปรับสภาพดิน ย่อยสลายวัชพืชใต้ดินทำให้ดินซุยร่วน ทำให้รากจะเดินไกลจะดูดซับสารอาหารได้ดีเพื่อจะเจริญเติบโตไวออกผลดกออกผลดีน้ำหนักดีถ้าถั่วจะหวานกรอบรสชาติดีครับ ครับผมสุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณ
ครับครับ
ข้อมูลดีๆจากผู้ช่วยครับผมและต้องขอขอบคุณ บริษัทพอลีน่าเน็ตเวิร์คที่ผลิตโสมแดง อาหารชูกำลังพืชชีวภาพจุลินทรีย์ 100% มาช่วยเกษตรกร ลดต้นทุนตัวจริงครับใครรู้จักเราคนนั้นโชคดีโสมแดงรู้จักไม่รู้จน เยี่ยม เยี่ยม